บนบนจังขอให้ได้บนแม่งสายนิดสายหน่อยข่าวคุไปไรู้เรื่องเฮ้ย hey, ออกเลยเหรอออกเลยพี่ออกไปไหนหางานใหม่ปีหนึ่งคนตกงานนี่สี่แสนกว่าคนรู้ป่ะเนี่ยรู้ผมอยากออกจากคอมฟอร์ทโซนได้ข่าวว่าปีนี้ออกมาสี่คอมฟอร์ทโซนแล้วนะคุณเนี่ยใช่พี่หุวหน้าเดยอ๋อแม่งมาสายนิดสายหน่อย oh. โอ้โหบ่นจะเป็นจะตายบนย่นอะไรก็ไม่รู้ oh. โอ้โหแล้วหุวหน้าแม่งไม่ได้วัดมั้งดัชนีวความสุขอะ นอนไม่อิ่มม,มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทํางานไม่เต็มที่ไงโอ้โหคนนะพี่ไม่ใช่หัวไม่ใช่ควายดูแม่งล้อมคอ,อกเลยคอ,อกคอ,อกออฟฟิตนี้ขาดผมไปละคนนะเจงผมบอกเลยแม่งพังพินาศรรมผมว่าคนเจงออกเป็นออกไม่ใช่แนวต้องทนเอ้ยไม่ใช่อ่อออกไปทําอะไรครับอยากรู้จังเลยอยากมีวิชาช้าพี่สโลไลท์สโลไลท์หรอใช่ครับทำอะไรอ่อะเปิดร้านกาแฟ เปิดร้านกาแฟโอ้ไอเดียใหม่เลยนะเหรอใช่พี่เขาเปิดกันทั่วประเทศเลยนะเจ๊งันไป80กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ผมอาจจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่รอดนะอืมแล้วออกจากนี้ก็ตกงานสิเนาะไม่มีเงินเดือนเนาะก็ตกพี่ผมอยากมีอิสระทางการเงินผมอยากแบบเป็นนาตัวเองอ่ะพี่ได้ข่าวว่าเราเป็นหนี้อยู่นี่ใช่ป่ะต้องผ่อนอะไรบ้างอะมีสองอย่างเองอืมรถกับบ้านมีเงินไปผ่อนไหมถ้าไม่มีงานผมมีเงินเก็บเท่าไหร่ 8 0ด0มืนผ่อนได้กี่เดือนสองเดือนนิดๆหลังจากนั้นใครผ่อนน่าเป็นเป็นพ่อแม่เยี่ยมไปเลยโตป่านนี้เนาะครับน่าภูมิใจนะทิ้งภาระให้พ่อแม่ระวังจะได้รางวัลลูกกระตันอยู่มีสติสักนิดหนึ่งเยี่ยมไปเลยป่ะไปลาออกกันแปบ๊บเดียวเนี่ยออกเลยไม่เป็นไรพี่ ออกเลยช,ชั่วบมชั่วบมง oh. ชั่วเดียวเมื่อกี้เมื่อกี้มันขึ้นไงออนิดหน่อย,อย oh. ผมเย็นแล้วพี่ออ๋ oh.